สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับรถ Ford Raptor นะครับนี่เรียกก็เป็นระบบ Full Set อีก 1 คันนะครับ คันนี้เนี่ยลำโพงใช้เป็น Focal คู่หน้าเป็น 3 ทาง Focal ตัว FXE นะครับหรือตัว Flex นั่นเองนะครับ ตัวนี้หล่อเสานะครับและมีเล่นไฟวงแหวนด้วย คู่หลังใช้เป็นแกลลูม Focal เพราะว่าเราเน้นที่คู่หน้าเป็นหลักนะครับ เล่นเวทีเสียงแบบดีๆ ไปเลย ในการปรับจูนนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นโปรเซสเซอร์ Alpine X1 2010 DP เรียกว่าเป็นโปรเซสเซอร์ตัวท็อปสุดของ Alpine แล้วนะครับ ตามด้วยแอมป์ขับ sub เป็น JL แล้วก็ในส่วนของ sub 10 นิ้วเนี่ยเป็น JL ทั้งหมด คันนี้ติดตั้งในจอ Android นะครับ แล้วกล้องรอบคันเข้าไปด้วย รวมถึงงานหล่อเสางานติดตั้งเป็นแบบไหนนะครับ ตามผมไปชมกันดีกว่าครับ
世界は It's all upside down.
ครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในรถ Ford Raptor คันนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเครื่องเสียงกันจริง ๆ จังๆเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูการใช้งานตัวจอก่อน คันนี้ติดตั้งเป็นจอ Android RAM 8 ROM 128 นะครับนี่ครับทุกอย่างใช้เป็น CAN bus ทั้งหมดนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของกล้องรอบคันด้วยนะไปดูกล้องรอบคันกันก่อนตัวกล้องรอบคันเนี่ยสามารถที่จะแตะทัชสกรีนนะครับนี่นะเห็นไหมเป็นรูปรถ Ford ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นตัว 3D นะครับเราสามารถที่จะแตะทัชสกรีนหมุนดูแบบ รอบคันแบบนี้ได้นะครับโหตัวรถนี่สวยมากๆ สามารถแตะดูแบบมุมมองด้านหน้านะครับ มุมมองด้านหลังนะฮะกล้องซ้ายกล้องขวานะครับ หรือว่าดูแบบว่าแบบนี้ได้นะครับเราสามารถแตะตำแหน่งของตัวกล้องได้เลือกตำแหน่งมุมมองได้ แตะเป็น 2D ก็ได้นะครับนี่ฮะกล้องซ้ายกล้องขวากล้องหลังนะครับกล้องหน้านะครับ ถ้าใครถนัดแบบมุมมองแบบ 2D ก็แตะแบบนี้ได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ความเจ๋งก็คือนี่ฮะเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนี่นะครับ เพราะว่าคันนี้ใช้เป็น CAN bus ทั้งหมดนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเสียบปลั๊กอย่างเดียวเลยนะครับทำให้ง่ายต่อการใช้งานด้วยนะครับ ไม่ต้องกระทบกับตัวรถเสียบปลั๊กอย่างเดียว นอกเหนือจากนั้นนะครับ มาดูตัวจอกันนะครับ ตัวจอเนี่ย 828 นะครับนี่ฮะเราสไลด์ไปเลยนะครับ เป็นหน้าแอปพลิเคชันแน่นะครับ ตัวนี้เป็น Android สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมจาก Play Store ได้นะครับ ไหลลื่นมากๆนะครับ หน้าจอเป็น 2K นะครับ สามารถที่จะเล่น Netflix นะครับ หรือว่าจะเล่น YouTube เปิด Google Map นะครับ ใช้งานในส่วนของแผนที่นะครับ รวมถึงใช้คำสั่งเสียงนะครับ ไปเซ็นทรัลบางนา นี่นะครับ คือความรวดเร็วบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา ได้หน้าจอชัดๆ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยศรีด่าน 18
กล้องชัดๆ ระบบเสียงดีๆ นี่ถือว่า โอ้โห work สุดๆ เวลาขับรถท่องเที่ยวไกลๆ ต่างจังหวัดได้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ นี่ฮะ ดูทีวีออนไลน์ก็ได้ฟัง JOOX ก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าอยากใช้งานตรงไหนเนี่ย ดาวน์โหลดแอปเข้าไปสามารถใช้งานได้เลยนี่นะครับ ในส่วนของแอป YouTube นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงกันดีกว่า ว่าเปิดจากจอ Android คันนี้แล้วคุณภาพเสียงดีขนาดไหนนะเบสลึกขนาดไหนไปฟังกันดีกว่าครับ
I just can't figure out, is it too late or too early? Is it right on time? Could it be right on?
If the crow said it right, we could move out by dawn early. Could be right on time. Could be right on. So the sound of the birds taking off scared you last night. Though they were right to leave, right to use their wings to fly. So the sound of the birds taking off scared you last night. Though they were right to leave, right to use their wings to fly.
โอ้โห บอกเลยคุณผู้ชมครับกับคุณภาพเสียงของรถคันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ใครที่กำลังอยากทำเครื่องเสียงอยากหล่อเสาใส่ 3 ทางเนี่ยดูรถคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยเรียกว่า full system จริงๆนะครับกับหล่อเสา 3 ทาง Focal นะครับปรับจูนผ่านระบบ DSP ทั้งหมดนะครับใช้ sub เป็น JL แล้วก็แอมป์ขับ sub เป็น JL เรียกได้ว่าเบสลึกๆ นุ่มๆนะครับตอบโจทย์อย่างแน่นอน ใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ ก่อนจากกันฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ